อย่างงี่เง่าให้มันมากนัก ทำความเข้าใจเขาด้วย โดยเฉพาะผู้ชายที่เขารักเราแล้วเขา take care เรา แล้วเขาแบบตั้งใจที่จะมาใช้เวลากับเราหลังจากที่เขาโอ้โห busy มากกับ business ของเขากับอะไรก็แล้วแต่หน้าที่การงานของเขา เขาต้องโฟกัสงานเขาคุณไปง้องแงงงงยิงนี่มันจะกลายเป็นเรื่องที่แบบ น่าเบื่อ แล้วสุดท้ายเนี่ยเขาก็จะ fade ตัว แล้วเขาก็จะไปหาที่ที่เขารู้สึกว่ามันสบายใจและให้ความสบายใจกับเขาได้ เซนไม่รู้หรอกว่าเขาไปมีคนอื่นหรือยัง แต่ในปัจจุบันเนี่ยเรากลับมาคุยกันแล้ว กลับมาคุยกันเพราะเซนมาเยียวยาจิตใจ เซนมาขอโทษ ขอโทษเขาด้วยความจริงใจ เซนให้อภัยตัวเอง เซนใช้เวลาในการลงไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมวันนั้นเราทำพฤติกรรมแบบนั้นกับเขา แล้วเราจะแก้ไขได้ยังไง เรารู้สึกไม่ไว้เนื้อเชื่อใจอะไรในตัวเขา มันเกิดอะไรอะไรเป็นจุดประกาย เซนพยายาม กลับไปดูกลับไปนึกว่าอะไรเป็นต้น